สิบเอ็ด ล้านบาททุกคนเลยเฮาเฮาตีเฮ้ยทุกคนได้เบิ่งว่าราคาน่ะสี่ล้านสองแสนบาท
แม่น
อยู่พีล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท แต่ว่าอยู่ไทยนั้นไปเป็นกระปุกเนาะ
แม่นเป็นกระปุก
กระปุกธรรมดากระปุกกระเทยนะพี่น้องไทยลองคอมเมนต์มาสบายดีทุกคน
โดย
ตอนนี้คอยอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนะวันนี้เฮามาเบิ่งรถนะทุกคนเลยมีมาน่าเบิ่งนะ มารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งว่ารถอยู่ลาวนั้น ราคาเท่าไหร่เป็นรถมือสองทุกคนเลยเป็นรถหรูนะทุกคนนี่ผมว่าครับอ่าคนของคนเองวันนี้เราเริ่มต้นที่ขั้นไหนก่อน นี่ อันนี้เอาผาดบ่
แม่นเอาผ่านเจ้า
นี่ อันนี้เจ้าเดี๋ยวเฮอเพิ่นอ่าบอกโอ้ยป้ายงามป้ายงามป้ายงาม
โดยแม่น
เออป้ายงามเนาะสเฉพาะป้ายนี่ก็ราคาอะไรเติบเลยเนาะ
หลายเติบ
เอาพาดนี่ราคาเท่าไหร่อยู่พี่
ตัวนี้บอกเป็นสองพันสิบเอ็ด
ราคานี่เป็นเงินกีบ เงินกีบราคาเท่าไหร่
ตัวนี้แม่นสองพันสิบเอ็ดตัวนี้อยู่สามพันสามร้อยเก้าสิบล้านเจ้า
อ๋อสามพันสามร้อยเก้าสิบล้านอ๋อโถ
กีบ แม่น สามพันสามร้อย้เก้าสิบล้าน
วันนี ตกเป็นเงินเงินบาทเท่าไหร่วะเนี่ย
ตัวนี้บอก
เออ
ตัวนี้ประมาณหาล้านสองเจ้าหาล้าน
เอาพาดห้าล้านสองนะทุกคนถ้าว่าเฮ้อทุกคนคอมเมนต์มาเบิ่งว่าอยู่ไทยนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้เป็นมือสองนะทุกคนนะ
สองพันสิบเอ็ด
สองปีสองพันสิบเอ็ดได้ทุกคนเลยอ๋องามแห้งงามแห้งงามแห้งเห็นแต่พวก
โดย เบิ่งทางในก่อน
เห็นแต่พวกอันน่ะดาราเขาเจ้าใช้
นะ สแกนไว้ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หมู บ่ยังซะ
โดยโดย
อันนี้กินไอ้สั่งเนาะ
แม่นแอดชันครับ
อัตราการกินมันจักลิตร
ตัวนี้บ่
ต่อกิโล เออ
ตัวนี้นี่
จักโลต่อลิตร
น่าจะประมาณสิบสี่
อ๋อก็ธรรมดา
ธรรมดาแม่น
ธรรมดา ธรรมดา
แม่นแต่ว่าเขาสิบ่บ่ได้ลงเลิกตัวเรื่องอัตราการกินน้ำมันเรื่อง
ธรรมดา อ๋อไม่แล้วเนาะเนาะ
แบบบ้านๆแบบเข้าใจง่ายๆ
เฮาบ่แม่นช้าง <laughs>
แม่นนะเออเออเขาเข้าใจง่ายๆแบบบ้านๆแบบเรา
เอ อ โอ้
โดย
เอาผาดเนาะ เออไม่แล้วเนาะ เอาผาด
แม่นแม่นแม่น
อ๋อเฉพาะปลายนี่ก็เนาะ
รถใกล้ครอบครัวโดย
แล้วก็โคอันนี้นี่แม่นจิ๊บรูบิคอนนี่
โรมิคอนแม่นแม่น
จิ๊บรูบิคอนจิ๊บรูบิคอนนี่ก็คำแม่นว่าอยู่ไทยนี่ก็เดี๋ยวเธอเห็นเลยนี่นะอ๋อนี่เลย
โดย
อ๋อนั่นนี่เนาะว้าตัวแต่เกิดแต่ขานมากค่อยมีเคยได้นั่งรถลูก
แม่น รถในพันเลย
โอ้ได้สัมผัสก่อน <laughs> ว้าแต่อันนี้มันจิ๊บรูบิคอนมีหัวปีเธอบ่บ่บ่ถามมันก่อนโอเควันนี้อันปีได้นี่
ตัวนี้ปีสองพันสิบหก
อ๋อปีสองพันสิบหก
แม่นสองพันสิบหกแม่นนะศูนย์ลาวบ้านเฮาเลย
สูงใหญ่เนาะ ว้าตัว
ตัวนี้ราคาอยู่เก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านกีบจ้ะ
อ๋อ
เก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านกีบ
เก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านกีบ
โดย
ว้าเต้โหราคาเนาะก็สิบ่ธรรมดา
ประมาณ
แต่ว่าสมกับสมรรถนะในการ
แม่นแม่นส่งกับ
อ่าขับขี่เนาะ
โดย
โอ้ จิบอันนี้นี่เป็นวินเป็นบ่
แม่นแม่นเป็นเตยมันตัวนี้
เออบ้านเฮาว่าเตยได้
ลากจูงเออบ้านเฮาเอิ้นเตยแม่นภาษาบ้านเฮา
เตยหรือกาบนะ เออทางพี่น้องไทยเอิ้นว่าวิน เนาะ ราคา
เก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านกีบ
เออกับ
ล้านหา
คันแม้นว่าเฮาไล่เป็นเงินเบิ่งเด้อ ไล่เป็นเงินดอลลาร์ให้ทุกคนได้ฟังก่อนบ่ ราคาสามสิบปลายพัน
แม่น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 
สามสิบ สามสิบปลายพันดอลลาร์ใส่สี่พันเนาะ
แม่น
ประมาณนี้นะนะกสิตกอยู่ประมาณล้านปลายกว่าบาทนะ อันนะล้านล้านห้าบ่
แม่น
ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนเลยเพราะว่าเงินมันขึ้นมาลงแต่นี้เงินกีบอยู่ที่หนึ่งพันบาทต่อหกแสนห้านะ เออ อ๋อตัว ขนาดเนาะ โอ้เป็นมันออกแบบลุยอะไรเนาะรถ สูง อื
รถสูงสไตล์ออฟโรด
ม โอ้ออฟรถตัวจริงเลยนะนี่
แคมปิ้งเดินป่า
เออ
พาครอบครัวไปเที่ยว
แต่แต่ว่าอยู่อยู่ไทยนี่ราคามันจะกว่าได้ ล่ะราคาอยู่อยู่ไทยนี่เขาว่าสูงกว่านะเอาบัดนี้เฮามาเบิ่งที่คันนี้บัดนี้ คันนี้นี่เห็นเห็นดาราเขาเจ้าขี่อยู่
แม่แม่จะไล่ขี่ได้
เห็นดาราเขาเจ้าขี่อยู่ ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้บอก เจ็ดพันสี่ร้อยล้านเจ้าเจ็ดพันสี่ร้อยล้านกีบ
เจ็ดพันสี่ร้อยล้าน สิบเอ็ดล้านบาท
<laughs> ประมาณนี้เนาะ
โอ
เจ็ดพันสี่ร้อยล้านกีบ
้ สิบเอ็ดล้านบาททุกคนเลย พี่น้องทางไทยคอมเมนต์มาเด้อว่าราคาอยู่หุ่น
สองพันสิบเอ็ด
เออปีสองพันสิบเอ็ดนั่นรถยี่ห้อนี้เบนซ์นะ
จี หกสิบสาม
จี หกสิบสามนี่ อันนี้ V V แปดนะ นี่
ยี่แปด
V V อันนั้นมีอย่าง B B ทู โบบ่ อ๋อเบิ้งเบิ้งเบิ้งไผ่มันก็ลดราคาสิบเอ็ดล้านบาท
โอ้
โอ้โห
ไปนั่งออปชั่นข้างใน
ว้าตัวเลิกขอเข้ามานั่งรอบมันก่อน <laughs> เห็นขึ้นเรือบาทนี้ <laughs> อ๋ออันนี้เนาะ เออแบบนี้เนาะลดราคาสิบเอ็ดล้านทุกคนเลยนะจะเป็นวันนี้ได้
เป็นมือกล้องให้บ่
นะหืม
เป็นมือกล้องให้บ่
บอกได้แล้ว <laughs> โอ้วันนี้เนาะอันนี้เป็นรถเป็นรถครอบครัวนะ โอ้เฮาเฮามีกล้าแตะเพื่อหลาย <laughs> โอ้โถอันนี้มีอยู่สี่บนหนังเนาะห้าบนหนังเนาะ
แม่แม่เป็นซี่บอนั่ง
มีอยู่ห้าบนหนังทุกคนนี่ดิ ดิ ว้าวตัว มีลึกเลยกัน กันกันอันนั้นกันทรายกันอย่างมีมีเรียบร้อยนะนี่ เวลาเวลาไปลุยนะอืมตัว ทุกคนนี่ลดราคาสิบเอ็ดล้านบาท โอ้ <laughs> โอ้ มีกล้าชุ่นแห้ง
<laughs> เลย
เออแค่เข้าในดังในการยังโอเคแล้วนะสำหรับค่อย
แน่นหนาถาวร
โอ้ อืม อันรถบ่แม่นรถกันกระสุนบ่
บ่บ่ตัวนี้บ่ได้กันกระสุนเจ้าบ่ได้กัน
บ่แม่นกันกระสุนเนาะ ปอตัว
สตาร์ทเบิ่งบ่
ฮะ
สตาร์ทบ่
สตาร์ทบอกโอ้บ่บ่สตาร์ทก็ยากบ่สตาร์ทก็ยาก อันนี้รถอันนี้นี่นำเข้าจากยุโรปเนาะ
แม่นแม่นออกศูนย์ลาวคือกันตัวนี้
อ๋ออันนี้สูตรลาว
ศูนย์ลาวศูนย์เวียด
อยู่บ้านเฮามีขายเนาะ
มีแต่อยู่เวียงเจ้าศูนย์ลาว
มีแต่อยู่เวียงเนาะอ๋อ
โดยตัวนี้ออกศูนย์
บัดนี้นี่อันน่ะคาถามือหนึงเด้เป็นราคาเท่าไหร่นี่ตัวนี้
มือหนึ่งก็ประมาณอยู่ห้าแสนเหรียญ
เออ อ๋อมือหนึงห้าแสนเหรียญ
แม่นแม่นประมาณนี้ประมาณ
อ๋อขายอยู่ศูนย์นั่นได
แม่นเขาเจ้าขายอยู่ศูนย์
อ๋อตอ่าหนึ่งแสนเหรียญเท่ากับสามสาม
สามล้านห้า
สามล้านห้าอ้าวตีเบิ้งทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวเอามาอยู่บ้านเฮาแหละแม่นเจ็ดพันสี่ร้อยล้านกีบ
เออ แม่นเจ็ดพันสี่ร้อยล้านกีบ
เจ็ดล้านบาทนะประมาณ
โอ้ตัววันนี้อันนี้มียังสนี่ปอร์เช่บ่
ตัวนี้เป็นปอร์เช่เทลแบน
ปอร์เช่ปีได้นี่
ตัวนี้ปีสองพันสิบเอ็ดนะ
อ๋อ
เช่เทลแบน
อันนี้ปีสองพันสิบเอ็ดป้ายป้ายบักหนึ่งมาเลยนี่เนาะ
โอ้ยป้ายงามเลย
นี่บักหนึ่งอันนี้อันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งอันนั้นอันน่ะมักสองตัวนะเอาตัวเอาพาดนะอ๋อตัวอันนี้ทางในมันเบิ้งเบิ้งดูนี่นะ
เออ โดยมันก็เหมือนกัน
เปิดทุกคนเลยอันรถปอร์เช่ปีปีเดียวก็ลืมแล้วฮะ
โดย สองพันสิบเอ็ดครับ
ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะมันรถมันจักบดังเลยป่ะ
สปอร์ตซอฟต์บอดังครับ
อ๋ออันนี้กระแจมันนะ
แจ้งมาเลย
อ๋อแบบนี้นะกระแจมันทุกคนนะนะ <laughs> อ๋อเอาเจ้าเจ้าเจ้าเข้าไปเบิ้งแล้วติดจักมึงดู
โดยนะ
<laughs> อ๋อโอ้เนี่ยนี่เนาะไปเลยนั่งยะเทโอ้ตั้มตั้มหนึ่งเนาะ
แม่นนะ
อื
เดี๋ยวแบน
ม โอ้
สปอร์ตสปอร์ต
มันเป็นสปอร์ตเนาะ
แม่น
เขาขี่ได้จากจากหลักเลยนี่
ตัวนี้บ่
เออ
สองพันเจ็ดร้อยกิโลเมตร
สองพันเจ็ดร้อยกิโลเมตรนึงเนาะโอ้
มาครับ
บ่ได้อันนั้นเนาะอ๋อต้องต้องปิดประตูก่อนบ่
โอ้ปิดก็ได้
บ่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 ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยสิเข้าไปนั่งลองๆมึงค่อยสิเข้าไปนั่งลองๆมึงดูเอ้าเจ้าเจ้าตีจักก็ค่อยเบิ่งดูโอ้เอาก้นเฮาก่อน
เปิดทางเลย ต้องได้เอาก้นเขาก่อนครับ
อ๋อนั่นนี่ได้ทุกคนนะนะสวดส่งลูลาป๊อดนะบัดนี้ได้นะรถนี้มีแต่สองบ่นังนะขี้ที่ขี้ที่แต่รถนี้นะแต่ราคานั้นโอ้โหหูดับตับไหมทุกคนเลยอืมแต่ว่าเครื่องเครื่องเพิ่นนี่แห้งเด้โอ้ปอร์เช่สองพันกว่ากิโลเมตรนึงโอ้โอ้
หักเนาะ
อ๋อมันเป็นเกียร์ออโต้เลยอ๋อพิลึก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 ว้าวอ๋อเสียงมันจะเป็นแบบนี้โอ้พิลึกเนาะ
ฟังเก่งมาฟังเก่ง
อ๋อ เฮาเฮาตีเฮ้ยทุกคนได้เบิ่งว่าราคาน่ะสี่ล้านสองแสนบาท
แม่นแม่น
อันนี้นะไล่เฮ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยอันนั้นเฮ้ยเบิ่งอันนะ โอ้โหเอาขออนุญาตปิดก่อน แบบนี้นะปิดกับแบบนี้เนาะเสียงมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
โดย
อ๋อเอาเอามอดมอดจักเสียซะ เสียงมันดัง อืม อ๋อบิดจะคือกงตักอันอันนั้นนี่เนาะ
แม่นเอกลักษณ์เลย
อ๋อนี่ได้ปอร์เช่นี่ได้
โดย
อ๋อโตโอ้โทษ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  อ๋อแบบนี้ นั่งได้สองคน ผู้ที่มีรีรอจัง จังซื้อได้เนาะ <laughs> เอา <laughs> โอ้วันนี้วันนี้นี่อันนี้นี่เป็นมัสแตงบ่แม่นบ่
โดยมาได้
มัสแตงนี่ฟอร์ดบ่
แม่นเป็นของฟอร์ดต้องขายฟอร์ดเจ้า
อ๋อฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์นี่ได้
แม่นแม่นของฟอร์ดเจ้า
อ๋อ
ขายฟอร์ด
อันนี้ราคามาแต่งมาแต่งนี่เนาะ
แม่น
โอ้โตเตี้ยเนาะ
โอ้เท่นะ
อืม คัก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 อันนี้เนาะ อันนี้ราคาอยู่ที่
ตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้นี่ราคาอยู่เก้าร้อยห้าสิบห้าล้านกีบ
เก้าร้อยห้าสิบห้าล้านกีบ
แม่นเก้าร้อยห้าสิบห้าล้าน
อ๋อเป็นรถแบบแบบคล้ายๆกับพอๆกับรีโวเนาะ
แม่นแม่นราคาเดียวกันเลย
อืมพอๆรีโวจำอยู่พีนะ
ราคา
เออคล้ายคือรถเก๋งธรรมดาเนาะ
แม่นแม่นแม่นเป็นรถเก๋งแต่ช่วงสปอร์ตอันนี้เนาะ
คือรถเก๋งธรรมดา ทรงสปอร์ต
สปอร์ต
อันนี้จักนี่จักแห้งนี่
ตัวนี้บ่จักสี่สูบธรรมดาเนาะ
สี่สูบธรรมดาเนาะ
แม่นแม่นตัวสี่สูบธรรมดา
อ๋อ สี่สูบธรรมดาเนาะ อ๋อนั่งได้เอ็นห้าคน
นัก ตัวนี้มีมีเบาะข้างหลัง
นั่งได้ห้าคนเด้อทุกคนเด้อ
โอ้ตัวนี้เบาะข้างหลัง
อ๋ออ๋อบีบเบรกมือเบรกมือบางอย่างคือคือรถเก๋งธรรมดาเนาะ
คือกันเลยเนาะ
อ๋อ อันนะ โมบ่เคยเห็นเธอ
เอาขึ้นไปนั่งเบิร์ดตัวนี้ครับ
โอ้บอกกล้านั่งแล้วนี่เชื่อ อ๋อ
ขึ้นไปนั่งรถแล้วนั่งสตาร์ทติดจักเลย
เมื่อนี้เนาะ
<laughs>
เป็นเกียร์ออโต้เนาะ
เกียร์ออโต้เจ้า
โอ้หนังกับหนังเนี้ยเนี่ยเอาก้นเฮาก้อนทุกคนในบ้านเฮานะคาถ้าว่าบ้านนอกบ้านนาเนี่ยมีหม้อได้
<laughs>
<laughs> โอ้มีท่ออีต๊อกบ้านเฮา <laughs> โอ้ อันนี้กินแอดสั่งเนาะ
แอดซังคือกัน
แอดสั่งพี่น้องทางไทยเอิ้นว่ามีหยังเบนซิน
เบนซินแมนแมน
เบนซินเบนซินเบนซินอ๋อตัว พลึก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 อ่าตัวอ่าปิดไฟปิดไฟปิดไฟแบบนี้ นี่ <coughs> เอาบัดนี้ มันเบิ่งเบนซ์ดูบัดนี้เบนซ์นี่เบนซ์ยี่ห้อได้นี่เออเออรุ่นปีใด
ตัวนี้ปีสองพันสิบเอ็ดเจ้า
ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะ
แม่นเป็นปีสองพันสิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อ ราคาอยู่ที่
แปดร้อยหกสิบสี่ล้านกีบเจ้า
อ๋อเป็นเป็นเป็น
บ่แพงตัวนี้ราคานี่
ราคาที่เพิ่นว่างเนี่ยเป็นมือสองมาเลยได้มันเป็นมือหนึ่งนะ
แม่ แปดร้อยหกสิบสี่ล้านกีบ
ถ้ามือหนึ่งเนี่ยก็อยู่อยู่ศูนย์อยู่เวียงจันทน์
แม่
อ๋อ
ประมาณล้านสาม
อ๋อ อันนี้ราคาประมาณล้านสามบาทนะตีเป็นเงินไทยให้เบิ่งแล้วทุกคนเลย
แปดร้อยหกสิบสี่ล้านกีบ
อ๋อ นั่นนี่เนาะ
สองพันเก้า
เป็นรถหรูปีสองพันเก้านึงเนาะ
โดยโดยเป็นสองพันเก้า
อืมไข่ไข่เบิ่งก็ได้บ่
ได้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 
ไข่เบิ่งก่อนไม่เคยเห็นโอ้เบนซ์นี่มันปอ
เปิดออปชั่นเบิ่งนะครับ
ตัว โอ้เขานั่งมาก่อน
ว่าอลังการงานสร้างพร้อมทุก
เขานั่งมาก่อนทุกคนทุกคน อ่าทุกคน นั่ง อันนี้มันฮะอ๋อสตาร์ทบ่นี่
น่าก็แจ
อ๋อต้องต้องเอากระแจเข้าในเนาะ
นะ
ฮะ
บ่แม่นกระแจมัน
บ่เป็นนี่นะ
ฮะบ่เป็นกระแจนบ่
อืม
กระแจมอยู่ไหนผมไปนอน
อ๋อ
ผมแม่บ่
อ๋อ
บ่ติดก็ได้กระแจมอยู่ไหนผม
อืม
อ๋อบนไว้กระแจนี่เนาะ
กระแจอยู่ไหนผม
อ๋อ อันนี้มันยังอันนี้นะ
ส่องแอ
ส่งแอร์นี่เนาะ
แม่น
ทางหลัง ทางหน้าอันนี้ก็แมนบนหนัง โอ้ เป็นอันออโต้หมดเลยเนาะ
ออโต้
วันนี้เมนูเป็นภาษาไทยเนาะ
เป็นภาษาไทยเจ้า
แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ โอ้ โอ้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 อันนี้รถเบนซ์นี่เนาะ โทษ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 อ่าอ่าทุกคนเลยเพิ่มเบิ้งซ้ำนี้ทุกคนเลย นี่เลย อ๋อเอาเบิ้ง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 ทางหลังมันก่อนมัน เบิ้งทางหลังเพิ่น อ๋อ ก็คือรถเก๋งธรรมดาเนาะแต่ว่ามันแตกต่างอยู่ที่อันน่ะโลโก้เนาะ
โลโก้ยี่ห้อแบรนด์แบรนด์ ตอนนี้คือแบรนด์ลืม
อ๋ออ๋อรถอยู่สวรรค์นี่นี่เนาะ
แม่นซ้อนอาเขตครับ
อ๋อ
กระแจมันนี่
อ๋ออันนี้เนาะ มีหมดทุกทุกยี่ห้อเนาะ
แม่นทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับ
วันนี้เอาไปเบิ้งด้วยมองขั้นขั้นขั้นแต่นี้เนี่ยเบิ้งด้วยคือเห็น
เออ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
พูดเหรอ
ป้าตัว อ๋ออันนี้เนาะ ว้าตัว อันนั้นก็แมนเบนเนาะอันนั้นอันนั้นมินิมินิคูเปอร์เนาะ
แม่นเป็นแต่ว่าเป็นรุ่นเก่ามินิคูเปอร์ใช่แต่มันเป็นปีต่ำตัวนะ
อ๋อปีต่ำเนาะ
แม่นตัวนี้เป็นปีต่ำ
อ๋อตัว โอ้ คักเนาะ เอ้าอันนั้นบ่
เออยังออกไปเช็คอยู่ตัวนี้
เอาไปเช็คอยู่เนาะอ๋อ
โดยเช็คเช็ค
คักเนาะนี่เนาะ
โดย
วันนี้ล่มทั้งหมดรถดูนี่มีจะขั้นอยู่นี่
รถดูนี่บ่
แปดบอลหรือสิบ
ประมาณสิบคัน
สิบขั้นเนาะอันนั้นมันแรงบ่
โดย
แรงเนาะ
ได้แรงโอเวอร์
อันนี้แรงโลเวอร์นี่ อ๋อโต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 บายบันนี้ทุกคนเลย ไปเบิ้งรถอันน่ะพวกรีโวหรือว่าโตโยต้าธรรมดาไปเบิ้งก่อนบัดนี้เพิ่นเพิ่นอันน่ะขายราคาเท่าไหร่อยู่พี่นะ เด้ๆๆคันนี้ทุกคนเลยลูกค้าเพิ่นก็เต็มอยู่นะมาเบิ้งอยู่นะแต่ละมือเด้อยู่พุ่นก็มีอันนี้ก็เป็นมือนึงกันบ่
มือหนึ่งเลยครับ
อันนี้มือนึงนี่เนาะ
มือหนึ่งบอก
มือนึงนี่ราคาเท่าไหร่อยู่พี่
ตัวมือหนึ่งนี่บอก
เออ
มือหนึ่งกับพอดีหนึ่งหนึ่งพันล้านกีบเจ้า
หนึ่งพันล้านเนาะ
แม่นพันล้านกีบเงินลาว
อ๋อ เออหนึ่งพันหนึ่งพันล้านนะ
แม่น
มีกล้องอันหน้าป่ะเนาะ
กล้อง สามร้อยห้าสิบโอ้สองร้อยหกสิบตัวนี้มีกล้องหน้ากล้องหลัง
อันนี้อันนี้กับกระปุกโฟบ่หรือว่าออโต้โฟ
ตัวนี้เบาะเป็นเกียร์กระปุกธรรมดาเจ้า
เกี่ยวกับปุกธรรมดาบ้านเฮาเอิ้นกระเทยเนาะ
กระเทย
อ๋อ
<laughs> กระปุกธรรมดา ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
หนึ่งสองสามสี่ห้าพูดมาพุ่นได้
แม่
ยาวมาพุ่นเลยได้ป๊าดโตคักอะไรเนาะเอาพี่น้องไทยคอมเมนต์มาเด้อว่าอ่าอยู่พุ่นราคาเท่าเลยนะแต่ว่าอยู่พี่เฮาฮู้ราคาแล้วดิคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าเป็นเงินบาทนี่เท่าไหร่
ล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทครับประมาณ
เออเอาอยู่พีล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทแต่ว่าอยู่ไทยนั้นไปเป็นกระปุกเนาะ
แม่นเป็นกระปุก
กระปุกธรรมดากระปุกกระเทยนะพี่น้องไทยลองคอมเมนต์มาโอ้ตัวปีสองพันเก้าสอง
โดย เท่าสามเท่าสาม
เอาปีสองพันสามแล้ว
มือหนึ่งเลยเดี๋ยวไม่
มือนึงเป็นไฮลักเลย
ลักรีโว
เป็นไฮลัก
อีเลนเนอร์
อ๋อตัวพีรันเนอร์เด้คักได้นี่ไม่ไหมเลยทุกคนเลยฮ่าโธ่วันนี้นี่พวกรีโวนี่ก็เต็มหมดแล้วทุกคนเนาะ
แม่นมีแต่รีโวส่วนหลายเป็นรีโวโตโยต้า
รีโวนี่ เด้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าทางลาวค่อยนี่นะทางบ้านค่อยเนี่ยคนจะนิยมรถพวกโตโยต้าเป็นส่วนหลายเพราะว่ารถมันมันซ่อมง่ายนะแม้แต่ค่อยคือกันนะค่อยยังเอาพวกโตโยต้าซ่อมง่ายเข้าฮานเลอร์ก็มีอะไรฮะนะแต่ว่ายกเว้นพวกรถหรูอันนั้นแต่ว่ากลุ่มคนมีเงินเขาจึงใช้รถแบบนั้นนะแต่ว่าลุบลงมาแล้วเป็น ดี แม็ก รถบ้านคอยนะแต่ ดี แม็ก นี่คนก็ไม่นิยมใช้เลยแต่ว่าหนึ่งติดอันดับหนึ่งของคนลาวก็คือพวกตระกูลโตโยต้า
พันสาม
อันนี้บอลแรปเตอร์นะ
แม่นแรปเตอร์
อ๋อ
ตัวนี้เป็นปีสองพันสาม
แรปเตอร์นี่ราคาอยู่ที่
พันหกร้อยสหล้านกีบเจ้า
พันหกร้อยสห้าล้านกีบเนาะ
แม่พันหกร้อยสหล้านกีบ
อ๋อเป็น
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสองล้านหา
สองล้านห้าโอ้โห
แม่ สองล้านหา
โอ้แสดงว่า
พันหกร้อยสหล้าน
ผู้ที่ซื้อรถนี่ก็สิว่าว้าวก็คือว่าแล้วเนาะธุรกิจเขาใหญ่เขาก็ใช้เออ
<laughs> เพื่อความ
เออเออมันดุดันได้ไม่เกรงใจใครก่อนเนาะ
ปลอดภัยดุดัน
<laughs> โอ้แรปเตอร์เลย
แรปเตอร์แรปเตอร์
อื มนะทุกคนเลยคักเนาะสมสมสมราคาเนาะ
สมรถสมราคา
อืมอันนี้ Fortuner นี่
ฟอร์จูเนอร์ออนิว
เออ All New แบบคนแต่งเพื่อเลยเนาะอย่างนี้เนาะ
มากับรถเลยจ้ะมาจากศูนย์เลยตัวนี้
อื
ออกศูนย์เลยจ้ะ
มอันนี้เช่าเอสบ่นี่
ขอบนี่บ่
ครอบครอบเนาะครอบอะไร
บ่ตัวนี้มันสิเป็นยางนาตุ้ยกว่าตัวนี้เจ้าเพราะกระทั่งมันสิน้อยให้กีนิ่มนวลเด้ตัวนี้
เออ เออ
แบบกีนิ่มๆแล้วนะ
อ่า เนาะ
เจ็ด
ลึกเนาะสองล้านห้าถ้าเป็นเงินบาททุกคนเลย ว้าตัวเห็นแล้วก็
เห็นแล้วก็อยากได้
อัน เห็นแล้วกิเลสมาทันทีเลย
<laughs> เห็นแล้วก็อยากได้เดี๋ยวนี้
เออคันเฮาอยู่ในป่านี่อยู่แบบสงบสงบฟังเสียงนกสนุกนะบ่ได้คือจักได้จังได
มันอยู่ในเมืองเลยอยากได้
บ่อยู่มาในเมืองปุ๊บเออ กินนั่นแหละคือกิเลส
มีแต่ตัวคักๆนะเนอะ <laughs> ผมอยากได้
เออกิเลสและความจะได้ <laughs> โอ้อันนั้น Fortuner ธรรมดานี่เนาะเป็นมือสองเนาะ
แม่ แม่แม่แม่
เป็นมือสองตัวนี้
ดูซีกัน
ล้านล้านปลายเนาะคันมันเป็นเงินกีบเอ้ยเป็นเงินบาทเนาะ
แม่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 เดี๋ยวจะมา
ล้านปลาย ตกอยู่แปดแปดล้านปลาย
แม่
แปดล้านนะ โอ้ครับนะอันนี้ก็มือสองวันนี้ตอนนี้ไปเป็นเป็นมือสองมาเลยเนาะ
แม่แต่นี่ไปเป็นมือสอง
เป็นมือสองมาเลยอ่าโถเอาทุกคนเลย นะทุกคนบ้านเฮานะเพื่อจะได้นะมานี่รถ หานเพิ่นโอเคได้ แล้วก็แนะนำ ก่อนซื้อก่อนไปเลยก็เพิ่นแนะนำดีอยู่ทุกคนค่อยเอาเบิ่งสองทำเธอแต่ว่าไม่ได้เอา
<laughs> กำลังสิเอากำลังว่ามีแฟนที่เอา
มีมีหลายแต่พุ่นกับแมนเนาะ
แม่แม่แม่
แต่พุ่นกับแมนนะพี่กับแมนนะทุกคนเลยคือขับแลกเปลี่ยนรถ
แม่เดิน
อ่านะอยู่แทงตัวในเขตนี่คือมีทานเพิ่นใหญ่ก็เลย อ่ามาแต่ป้าก็เลยว่าอ่านผ้าทุกคนมาเบิ่งรถอ่ามือสองเฮ้ยทุกคนได้เบิ่งว่าอ่าราคานั้นก็จะแตกต่างกันเลยแต่ข้อก็มีรู้จักว่าจากทางไทยนะอ่าทุกคนเลยเอาวิดีโอวันนี้ฝากไว้เท่านี้ทุกคนเลยเอา มีเพลฝากแน่
ฝาก ฝากลูกค้าเหมาะหรือฝาก
เออ เออฝากกันก็ได้เออ
เออฝากลูกค้ากับมาแวะเบิ่งรถที่หาดเท่าได้เปิดทุกมื้อมีมื้อวันหยุด
เออ โอ้เปิดทุกมือเสาร์อาทิตย์เปิด
แม่นเสาร์อาทิตย์เปิด
อยู่ถนนท่านอันนั้นไกรสอน
ถนนไกรสอนถนน
เออถนนอันนึงเอออ่าอ่าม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 าหานเพิ่น
อาหนึ่ง โดยถนนหนึ่ง หาดเปียโซ
เออหานเบโซเนาะเอา
โดย
เอาทุกคนเด้อมาเยี่ยมมาชมให้ทุกคนได้เบิ่งเพื่อว่าอ่าเพื่อจะได้รถสนะขอเสือโอ้ย เอารถอีต็อกดีกว่า <laughs> เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ <laughs> ไปก่อนทุกคนเด้อนี่คือเป็นรถมือสอง อยู่แข่งสวัสดิเขตไปก่อนพี่น้องเลยบ๊ายบาย